อ่า วันนี้หนาวว่ะสองสามวันเนี่ย วันนี้หนาวยิ่งขึ้น มาเรามาศึกษา กัน บ้าง ว่าธรรมวินัยนั่นคืออะไร พระก็ดี ฆราวาสญาติโยมก็ดี อืม เอ่อทำไมไม่ถึงพูดถึงแม่ชี คำว่าแม่ชีเนี่ย คำว่าบวชชีเนี่ย มันมันยังไม่ใช่นักบวช ตั้งแต่สมณเณรลงไป ไม่ใช่นักบวช นะ ก็ ถือว่าเป็นโยม <coughs> แล้วก็ นักบวชมีอยู่แค่สองคน <laughs> สองคน สอง สองคนไหนอ่ะ ภิกษุหนึ่ง ภิกษุณีหนึ่ง อันนี้นักบวช ภิกษุภิกษุณี นะ ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็น นักบวช นะ และสมณเณร และสมณเณรี ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ควรเข้ามาศึกษาธรรมวินัย ธรรมวินัยคืออะไร ธรรมวินัยนั่นแหละคือศาสนาของพวกเรา ชาวพุทธ เอาแล้วทำกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ แต่มันผิดทาง เขาก็บอกว่าเขาศาสนาพุทธเขาทำกันมาอย่างไรบวชเข้ามาแล้ว ปลงผมปลงหนวดห่มผ้าเข้ามาแล้วก็พูดแต่ ทำอะไรอะไรก็ อ้างว่าเป็นศาสนาพุทธ พากันพูดตามๆกันมาฟังตามๆกันมาทำตามๆกันมา ทีนี้มันไหลออกจากศาสนาศาสนาของตนเองโดยไม่รู้ตัวเลย มันไหลออกไหลออกเลยไปแนวทางมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด นี่แหละอยู่มานมนาน หลายปีดีดักเป็นพันปีแล้ว เราไม่เคยรู้จักธรรมวินัยเลย ธรรมวินัย นำมาจากไหน จากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพูดเอง พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เอง ไม่มีใครมาแต่งเติมต่อเติมออกมานะ คำไหนคำนั้น ไม่มีการต่อเติมออกมา ใครไปต่อเติมเมื่อคนนั้น เก่งกว่าพระพุทธเจ้า สามารถไปต่อเติมคำพระพุทธเจ้าได้ แล้วก็เพี้ยนไหมเพี้ยนผิดไหมผิด เป็นไงล่ะแสบตา ต้องหนาว ทีนี้ <coughs> เมื่อเรา อาศัยภิกษุอาศัย พระ ที่เราจะ หวังพึ่งบุญพึ่งกุศล เราก็เชื่อพระพระ พระพูดอย่างไรเราก็เชื่อ เราเกิดมาเนี่ยมีทุกข์อยู่แล้วทำยังไงเราจะพ้นทุกข์เนี่ยไปอาศัยพระ คิดว่าพระจะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้หรือ บันดลบันดาลอะไรให้เราได้หรือช่วย บุญช่วยกุศลให้เราเกิดบุญเกิดกุศลได้ อันนี้ ลึกๆอยู่ในจิตในใจของพวกโยมทั้งหลายเนี่ย นึกอย่างนั้น คิดอย่างนั้น หาที่พึ่งอย่างนั้น พระก็ คิดผิด พูดผิดทำผิดมา ทำตามๆกันมาหลายยุคหลายสมัยมันก็เลย ฉลับออกจากศาสนาไป ก็เลยไม่มีคำของพระพุทธเจ้ามีก็นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นผล นะไม่เป็นผล ผลน้อย ถ้าเรา เราพูดไปอย่างเนี้ย เป็น สิบสิบปีแล้วนะ แต่มีคนมาแย้ง เราบอกว่าไปทำบุญทุกวันเนี่ยมัน มันไม่เกิดบุญไม่เกิดบุญเท่าไหร่ เกิดก็น้อย ไม่มีบุญไม่ได้บุญ อ้าวทำบุญไม่ได้บุญจะทำอย่างไรอ่ะ ทำใช่เราก็บอกว่าทำบุญก็ได้บุญนั่นแหละแต่ว่ามันได้น้อย มันสู้ มันสู้บาปอกุศลเราไม่ได้เราเราทำบาปมา ตั้งแต่ภพก่อนๆก็ทำมาแล้วมาภพนี้ก็ทำอีก ทำบาปนะ แต่ส่วนที่เราจะทำบุญเนี่ย มันน้อยมาก ทุกวันนี้คน เราเดินไปบิณฑบาตเนี่ย น้อยคนมากที่จะใส่บาตรทำบุญ แล้วพวกโยมทั้งหลายคิดอย่างไร ไม่ค่อยทำบุญทำทานนี่เอามาจากไหน ถึงจะมีบุญถึงจะเป็นคนที่มีบุญ คิดดูตัวเองไหม นะคิดดูตัวเองไหมว่า ทำอย่างไรถึงจะพ้นจากนรก แม้ภพนี้ ภพต่อไปเนี่ย มันมันพ้นได้สักภพหนึ่งก็ยังดี นะ นี่ยังไง บุญก็ไม่รัก บุญก็ไม่ทำศีลไม่รักษาภาวนาไม่มี และตรงไหนที่จะไปช่วยให้ พวกโยมทั้งหลายกลับเกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีกไง เนี่ย เข้าไปดูตัวเองนะศึกษาตัวเองดูว่า เราไปเอาบุญตรงไหน อืม อืม บุญเราเกิดได้ตรงไหน เราเกิดมาในภพเนี้ย เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วมันเกิดบุญได้อย่างไร อะไรเป็นบุญเป็นกุศลให้เราถ้าเราไม่แสวงหา ถ้าเราไม่ กระทำเอา มันได้มาจากไหน ทางมาแห่งบุญน่ะ บุญมันเข้ามาทางไหน ถ้าไปอาศัยพระ พระก็ไม่ได้เทศบอกเทศสอนเลย เทศก็เทศไปงั้นน่ะ ตามๆกันมางั้นแหละ ทุกปีเข้าพรรษานี่ จะมีทาง เถระ ทางพระผู้ใหญ่ ทำเป็นเหมือน คล้ายกับใบลาน คล้ายๆกันเลย นำมาให้ เทศบอกเทศสอนพวกโยมในพรรษา แต่ก่อนเนี่ย เราเห็นเอาขึ้นมาเทศทุกวันพระ อืมเราไปหยิบดูมันก็ ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมวินัย ทีนี้ เราหันมาหันมา ศึกษาธรรมวินัย บุญมันได้อย่างไรทำอย่างไรบุญถึงจะเกิดให้เราเรานั่งอยู่เฉยๆบุญเกิดได้ในทำอย่างไร ธรรมวินัยมีบอก พุทธวจนะนั่นแหละธรรมวินัยอ่ะ อืมพุทธะน่ะคือพุทธเจ้า วจนะคือวาจาของพระพุทธเจ้า ที่พูดออกมา ศาสนาแท้ๆท่านตรัสเอาไว้กับอานนท์ว่าธรรมวินัยนั่นแหละจักเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเราอันนี้พูดย่อๆนะ ยังไม่เต็มสูตร <laughs> นะ เอาแค่นี้ก็พอเข้าใจแค่นี้ก็ได้ถ้าเชื่อถ้าศรัทธา พระพุทธเจ้าจริง ธรรมวินัยนั่นแหละคือศาสนาธรรมก็คือคำสอน วินัยก็คือศีล เอาแค่นี้ นี่แหละคือศาสนาพุทธต้นศาสนาพุทธอันแท้จริง คำสอนนั่นแหละคือศาสนา สอนให้เรามีศีล สอนให้เราทำดี สอนให้เราทำบุญให้ถูกต้อง สอนให้พระบวชเข้ามาแล้วต้องทำอะไร นี่คือธรรมวินัยนี่คือคำสอน พากันเพี้ยนออกไปหลุดเลย ตกนรกบอมแบมบอมแบมอยู่นู่น หลุดจากธรรมวินัยไป พระ ทั้งโยมนั่นแหละ ฆราวาสคฤหัสถ์นั่นแหละ ตกนรกขุมไหนบ้างอ่ะดูตัวเองนะอยู่ในตัวเองเลยนรกอ่ะ ไม่มีอยู่ที่ไหนอ่ะ พระก็ดูตัวเองนะ กินก้อนเหล็กแดงไหมนั่น กินข้าวทุกวันน่ะ อืม ดูตัวเองนะ ภิกษุทั้งหลาย อย่ามัวเมาในลาภสักการะอย่ามัวเมาใน เสียงสรรเสริญเยินยออย่ามัวใน เกียรติยศ สรรเสริญต่างๆเลย นักธรรมตรีเราก็ศึกษาแต่เราไม่ไปเอา สอบแล้วก็ไม่ไปเอา ศึกษาครั้งหนึ่งไม่สอบ ศึกษาครั้งที่สองสอบแล้วแต่ไม่ไปเอา คือมันไม่เกิดประโยชน์ แก่เราเลย ผู้ต้องการอยากจะพ้นทุกข์ เรานี่แหละอยากพ้นทุกข์ คือเขานำไปในแนวทางที่พ้นทุกข์ไม่ได้ นักทำตีโทเอกเปรียญถึงถึงเก้าอ่ะ ไม่พ้น นะไม่พ้น แม้เราจะไปทำบุญกับพวกนี้ก็ได้น้อย ได้ไหม ได้น้อย ได้อยู่ บางบางรูปว่าไม่ได้เลยแหละ เพราะว่ามัน มันไม่ทำตาม ความเป็นภิกษุ มันไปทำตามฆราวาสญาติโยมทั้งหมด แม้แต่ปริญญาเก้า ปริญญาเก้าเนี่ย ก็ยังไปรดน้ำมนต์พ้นน้ำมัน ยังไปปลุกเสกอยู่ นะ ยังไป ดูหมอดูอะไรให้ญาติโยม ใช้ไม่ได้ นี่แหละเราถึงเห็นว่าปริญญาไหนก็แล้วแต่ขอต่อให้ปริญญาสิบก็ไม่ได้ ไม่พ้นจากนรก แล้วก็นำมหาชนไปทางผิดด้วย ทำไมไม่ชี้ทางถูกให้เขาอ่ะ เขาจะได้บุญได้กุศล เขาก็จะได้ไปพ้นทุกข์ได้ เขาจะได้ พ้นจากนรกได้อ่ะ เขาพึ่งพระทำให้เขาพึ่งในทางผิดๆ ตัวเองมีความเห็นผิดก็นำมหาชนไปทางผิดด้วย อืม <coughs> อ่า บาลีเก่ง จบปริญญาเก้าเก่งบาลีมาก แต่มันพ้นทุกข์ไม่ได้นะ นำมหาชนไปทางทุกข์ก็ไม่ไม่ได้ ชี้ทางให้พ้นทุกข์ให้โยมทำให้พ้นทุกข์ก็ไม่ได้ ทำไมไม่เรียน ตั้งใจเรียน ธรรมวินัยจริงๆอ่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยจะได้นำมหาชนไปทางถูกด้วย จะชี้ทางให้มหาชนพ้นทุกข์ด้วย แม้ตัวเองก็จะพ้นทุกข์ไป ได้ด้วย แม้ นำมาถ่ายทอดบอกสอนผู้อื่น ผู้อื่นศรัทธาเชื่อมั่นเชื่อฟัง เขาก็จะได้พ้นทุกข์ไป ด้วย อันนี้แหละคือการตอบแทนข้าวน้ำของ ญาติโยมทั้งหลายที่ เขามา ทำบุญทำทานเอามา ให้เราได้กินได้ฉัน ได้อยู่ดีมีสุข แล้วน่ะเอาเปรียบโยมมากเลยมีสุขกว่าโยม นั่งอยู่ก็ได้กิน ไอ้โยมน่ะไม่รู้เขาไปขนขวายกว่าเขาจะได้มาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ลำบากตรากตรำมากกว่าจะได้มา แล้วเขาจะแบ่งเขาก็แบ่งมาให้เราอีกด้วยอย่างเงี้ย อืม เนี่ยเราเนี่ยเอาเปรียบเขามากเลยนะ บวชกันเฮ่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 เข้ามาเนี่ยมาหวังตรงนี้ แล้วก็สร้างกันใหญ่โตมโหฬาร เบียดเบียนพวกญาติโยมมาสร้าง เขาไม่ได้เต็มใจบางคนนะเขาก็ไม่ได้เต็มใจเพราะว่าเขาไม่มี ซองก็เยอะซองก็มาก นี่นี่แหละเป็นการเบียดเบียน นะ คิด ว่าเขาจะ ปรารถนาตั้งใจจะมาสร้างฉันเหรอนั่นเหรอไม่ใช่ตัวเองนี่แหละ ไปเบียดเบียนเขาทำซองไปไปขอเขา ตัณหาของตัวเองนี่แหละทำไปอ่ะ แล้วก็ ทำให้ญาติโยมสั่งให้ญาติโยมทำเอามาแล้วสร้างแต่ละทีเนี่ยเป็นสิบสิบปีก็ไม่เสร็จ หาอยู่นั่น ทำอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ มีวัดหนึ่งอ่ะสร้างเสร็จแล้วก็หนีไป ไปสร้างที่อื่นอีก แล้วปล่อยให้ร้างไม่มีพระอยู่พระที่อยู่ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ สวดมนต์สวดอะไรเนี่ย ตามประเพณีก็ยังไม่ได้ ก็ยังสวดไม่ได้รักษาศีลตัวเองก็ไม่เป็น แล้วเอาอะไรให้โยมทีนี้ ทีนี้โยมก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ก็แค่ได้ เดินไปหาบิณฑบาตมาฉันเฉยๆ นะเพราะเราไม่มีอะไรที่จะให้โยม ไม่มีคำ สอนอะไรจะ มาสอนโยมให้ ได้บุญได้กุศล และก็ทำตัวเองไม่ได้เหมือนกันตัวเองก็ไม่ได้บุญไม่ได้กุศล อยู่กินข้าว เปล่าเสียประโยชน์เฉยๆกินแล้วก็นอน แค่นี้ แล้วเอาอะไรให้โยม โยมมาวัดมาวามาเอาข้าวมาส่ง เอาเงินมาให้ เอาอะไรตอบแทน อืม เนี่ย คือการบวชตามประเพณีบวชไม่ถูกต้องเนี่ย ไม่เข้าใจไม่รู้จักวิธีการอะไรเลย ไม่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่คำเดียว แล้วมันจะไปไหนเป็นนะไปไม่เป็นนะ ไม่ต้องเก่งหรอกหนังสือ ฟังจำเอามาบอกมาสวดมาเทศมาแสดงให้โยมได้ฟังนิดๆหน่อยๆลึกธรรมะชั้นลึกอ่ะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีอ่ะ ดียังไง พระศาสดาบอกว่า จำได้คล่องปากขึ้นใจแล้ว สักหนึ่งบท คำพระศาสดาสักหนึ่งบทบทเดียว นำไป ศึกษาปฏิบัติตาม จะเป็นสุขไปตลอดกาลและนาน บทเดียว ไม่ต้องมาก ถ้าพระ แสวงหา นะ นี่ไม่แสวงหาอะไรเลยแสวงหาแต่เงิน ได้มาแล้วไม่รู้ซื้อหวยบ้างซื้อโอ้ยสารพัดซื้อ หวยอ่ะ ขึ้นอกขึ้นใจเลยล่ะ ได้มาเท่าไหร่ก็เอา ยัดลงตรงนั้นหมดเลยอ่ะพระทั้งหลาย ทั้งหลายนะไม่ใช่หมดทุกรูปนะทั้งหลายนะ รูปที่ไม่ทำนะน้อยอ่ะ รูปที่ดีนี่น้อยมาก ที่จะมีศีล สมบูรณ์เนี่ย พระที่มีศีลสมบูรณ์นี่ยัง ยังจะหาแทบไม่เจอ นะ ศีลตัวนี้แหละทำให้คนได้บุญ กับตัวเองได้อ่ะ ศีลนี่แหละ พระศาสดาบอกกับพระเจ้าอะไรนะพิมพิสารเฮ้ย กับเสมที่โกศลหรือยังไงนี่แหละ ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ทาน ที่ไหนเนี่ย พระพุทธเจ้าตอบว่า ท่านทานท่านศรัทธาที่ไหนทานที่นั่น เกษมภิกขุสน ก็ยัง ไม่พอใจเท่าไหร่ก็ถามไปอีกว่าทานที่ไหนมีผลมาก ทานที่ใด มีผลมาก พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ท่านทานที่ไหน อีกข้อหนึ่ง ทานที่ใดมีผลมากอีกที่ข้อหนึ่ง เรากล่าวว่าทานกับผู้มีศีลแลมีผลมาก อืม ฟังตรงนี้ คิดว่าพระมีศีลทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหม ไม่ใช่ ทานกับผู้มีศีลนั่นแหละมีผลมาก ทานกับผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่ ถ้าเราไปเจอกับผู้ไม่มีศีลน่ะไปให้ทานลุ่มๆล่ะ โอ้มันก็ขาดทุนนะโยม ขาดทุน นะพระได้กำไรแต่โยมขาดทุน นะ ต้องดูหน่อย นะ จะให้ทานแต่ละครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ดู นะ ก็ ฟังเอาไป ฟังไปแล้วก็พิจารณา ย้อนไปย้อนมาย้อนอดีตตัวเองลงไปอ่ะตั้งแต่เกิดมาจำความได้อ่ะได้บุญมาแล้วมากเท่าไหร่ ได้บาปมาแล้วมากเท่าไหร่ ต้องรู้นะต้องรู้นะ ทำอย่างไรมันเกิดบาปทำอย่างไรมันเกิดบุญแก่ตนเองอ่ะ ทำให้เป็นทำ เข้ามาศึกษาหน่อย ธรรมวินัยนี่แหละพุทธวจนะเนี่ย มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ฟังหน่อยสิ นัก แสวงบุญว่าตัวเองยากจนว่าตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์มากนะ มีทุกข์มากนะ เกิดมาก็ทุกข์เลยทุกข์ทางใจทางกายทางโอ้สารพัด ไม่ได้สิ่งใดก็เป็นทุกข์หมดอ่ะไม่ได้มาซึ่งความคิดนั้นอ่ะ คิดแล้วมันไม่ได้ เป็นทุกข์กันหมดเลย นะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาหาพระพุทธเจ้าเข้ามาศึกษาธรรมวินัย พุทธวจนะนี่แหละ เดี๋ยวจะได้รู้กัน เดี๋ยวจะว่าเราเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเกิดมาเหมือนเหมือนเราคนหนึ่งที่พูดอ่ะ เกิดมาทั้งภพทั้งชาติเนี่ย เกิดมาเปล่าประโยชน์เลย เสียประโยชน์หมดเลย พอมาเจอพุทธวจนะโอ้สบายมากเลยก็ไม่เสียประโยชน์แล้วทีเนี้ย จะบอกเลย เนี่ย แล้วย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วโอ้ยแต่เก่งมากเลยแต่ก่อนน่ะ ตอนนี้ เก่งผิดทาง เก่งผิดที่สิบปีก็ไม่รวย <laughs> ทำผิดทำผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะ นะ <coughs> ขยันผิดที่ สิบปีก็ไม่รวยนะนี่แหละ ขยันทำจังแต่ทำผิดที่ อย่างนี้แหละ ถ้าอยากทำถูกต้องผิด ถูกที่ก็ทำวินัยทำให้เรารวยได้เลย นะจะรวยด้วยเหตุอันใดก็ทำไปเถอะเดี๋ยวมันมา ขออนุโมทนาวันนี้ ขอเพียงเท่านี้ ต่อไปพูดกันใหม่ฟังกันใหม่เนาะ